ที่เคารพดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานคะสามสิบสองวันผ่านไปนับจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สมาชิกรัฐสภากลับมานั่งที่เดิมค่ะ เพื่อที่จะมาพิจารณาญัตติเดิม ว่าเราจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องการทำประชามติสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกี่ครั้งดี ประชาชนที่เขาเฝ้าจับตาดูการประชุมรัฐสภาอยู่ในขณะนี้ก็คงจะลุ้นกันว่า วันนี้สภาจะล่มอีกไหม แล้วถ้าสภาไม่ล่มท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายจะออกลวดลายเตะถ่วงการแก้รัฐธรรมนูญด้วยเหตุผลใด ที่จริงอาการของท่านเนี่ยมันออกมานานแล้วที่ไม่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญ ถ้าจำเป็นต้องแก้ก็พยายามยื้อให้นานที่สุดทั้งทั้งที่ตอนหาเสียงก็บอกจะแก้รัฐธรรมนูญกันทุกพรรคไม่เชื่อไปเอาคลิปตอนหาเสียงมาดูได้ แต่พอถึงเวลาที่ควรจะแก้ก็ตีกันเชียงพริ้วไปตามๆกันจนกลายมาเป็นดับเบิลญัตติในวันนี้ ญัตติทั้งสองญัตติ แม้จะเขียนให้แตกต่างกันอย่างเนียนๆแต่ก็มีความหมายตรงกันคือให้ส่งไปถามศาลรัฐธรรมนูญว่าในการแก้รัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติกี่ครั้ง คำถามก็คือว่าทำไมเราจึงจะต้องพากันส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความเรื่องนี้กันอีก นี่เป็นการกลับหลังหันย้อนเวลาหาอดีตกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมรัฐสภาได้เคยมีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาด้วยมติ เอกฉันท์เจ็ดต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้เคยวินิจฉัยมาก่อนแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวแล้วแต่ที่สำคัญ ผู้ที่เสนอญัตติส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความในครั้งนั้นมีชื่อว่ารองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินินขออภัยที่เอ่ยนามค่ะแต่ต้องเอ่ยเพราะบางทีผู้ที่เสนอญัตติใหม่ในวันนี้อาจลืมไปว่าท่านอาจารย์ชูศักดิ์สังกัดพรรคเดียวกับท่าน แล้วท่านไม่เคยคุยกันในพรรคเลยเหรอคะถึงต้องมาเสนอญัตติใหม่ การที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยในครั้งนั้นก็เท่ากับศาลได้มอบอำนาจการพิจารณาให้แก่รัฐสภาดังคำแถลงที่ว่าหากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และเมื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้ง คำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญเช่นนี้ระบุชัดเจนว่ามีการลงมติแค่สองครั้งไม่มีตรงไหนที่ศาลได้พูดถึงประชามติครั้งที่สามเลย แล้วเราจะส่งไปถามอีกทำไม หรือเราอยากจะให้ศาลเปลี่ยนแปลงคำวินิจฉัยไอน์สไตน์ได้เคยกล่าวไว้ว่ามีแต่คนวิกลจริตเท่านั้นล่ะค่ะที่ทำแต่สิ่งเดิมซ้ำๆแต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง เราใช้เวลาอีกเป็นเดือนหรือหลายๆเดือนเพื่อที่จะรับคำตอบเดียวกับปีที่แล้วเหรอคะ การกระทำเช่นนี้ตีความว่าเป็นการยืดเยื้อการแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ เป็นเช่นเดียวกับร่างพระราชบัญญัติประชามติ ที่พยายามยื้อกันจนไม่ทันการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมาหรือไม่ คนที่จุดประเด็นเรื่องประชามติสามครั้ง ก็เป็นพวกที่ใช้กลยุทธ์ในการเตะถ่วงเรื่องนี้มาโดยตลอด ที่สำคัญเราอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้การกำกับของศาลรัฐธรรมนูญ มิใช่ทุกย่างก้าวก็ต้องถามศาลรัฐธรรมนูญถามไปจนพร่ำเพรื่อซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ก็ยังต้องเสนอให้ศาลวินิจฉัยอีกนี่มันเกินขอบเขตอำนาจไปหรือไม่ ทำกันแบบนี้จะเหลือความเป็นประชาธิปไตยที่ไหนอีกถ้าฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นอำนาจเดียวที่มาจากประชาชนโดยตรง จะต้องไปถามศาลรัฐธรรมนูญในทุกเรื่องน้ำหกกระจกแตกต้องไปถามหมดจนเหมือนครูใหญ่ดูแลเด็กอนุบาลท่านอยากให้เป็นอย่างนั้นหรือ หลักการและการดุลและคานอำนาจสามเสา คือบริหารนิติบัญญัติและตุลาการที่มองเตสกีเออร์ได้ริเริ่มขึ้นมายังใช้ในประเทศไทยของเราได้หรือไม่ ถ้าใช่ เราก็ต้องยืนยันอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติที่หนักแน่นและชัดเจน การบัญญัติและแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งกฎหมายใดๆเป็นอำนาจและหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ดิฉันหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันในการเล่นเกมแพ้ชนะในการเมืองของพวกท่าน ประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญที่ดี เพื่อเขาจะได้มีผู้ปกครองที่ดีและเมื่อเขามีผู้ปกครองที่ดีปากท้องเขาก็จะดีตามมาและนี่คือเหตุผลที่เราต้องเร่งแก้รัฐธรรมนูญให้ประชาชนมีปากท้องที่ดีกว่าทุกวันนี้ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือเหตุผลที่ดิฉันคัดค้านญัตติที่ตั้งขึ้นมาในวันนี้ เรามาเริ่มต้นพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมองข้ามช็อตไปเลยค่ะ ข้ามช็อตไปเลยว่าประชามติครั้งแรกเราจะถามคำถามอะไรมีคำถามพ่วงหรือไม่หลังจากนั้นจะร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดเพื่อที่จะให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้ทรูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปก็เชิญคุณเล่าฟันบัณฑิตเทิดสกุลครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมเราฟังบัณฑิตสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนสัดส่วนเครือข่ายชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง
เอ่อท่านประธานครับ
ท่านประธานครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วม อภิปรายคัดค้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
ญัตติด่วน
เดี๋ยวคุณเล่าฟันก่อนนิดหนึ่งท่าน
ขอขอประทานโทษเพื่อนสมาชิกหน่อยนะครับ
ครับท่านวิทยายกมือ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิประท้วงนะครับท่านประธาน
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
เอ่อเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกรัฐสภาท่านหนึ่งผมขออนุญาตนะครับเอ่อผมวิทยาแก้วประไดครับสมาชิกรัฐสภา
ครับ
และก็เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกที่อภิปรายนะครับประกาศคล่องเลยครับว่า ทุกพรรคการเมืองในสภานี้ประกาศที่จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งหมดผมขอยืนยันครับพรรคผมไม่ได้เคยพูดอย่างนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็เว้นไว้บ้างครับถ้ากลาดหมดอย่างนี้มันเสียหายครับ
ครับขอบคุณครับครับก็ ก็รับปากที่ท่านบอกพรรคของท่านไม่ได้เสนอแก้นะครับโอเคครับต่อไปครับก็จะต่อแล้วครับคุณละพันธ์ครับ
ประธานโทษครับท่านสมาชิกไม่ไม่ใช่ท่านสมาชิกเมื่อสักครู่นะอันนี้ผมมาขัดจังหวะผมยกมืออยู่นานแล้วประท้วงท่านที่พูดจบไปก่อนโน้นนะครับ
ผม
ไม่ได้เกี่ยวกับท่าน
มองไม่เห็นแต่
เป็นสมาชิกที่เราพูดนะครับขอประทานโทษครับ
ทุกคน ครับครับครับเข้าใจครับก็ทุกคนฟังว่าท่านไหนได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาไม่ใช่สักครู่ที่ผ่านมา ครับก็เชิญคุณครับ